เพิ่งตลาดไม่นานนี้เองที่ duracore กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดและได้รับการยกย่องอย่างสม่ำเสมอถึงประสิทธิภาพ จากนี้ไปสุภาพบุรุษของเราไม่ต้องกลัวความอ่อนแอทางสรีวิทยาการหลั่งเร็วอสุจิที่อ่อนแออีกต่อไปไม่กลัวเสียหน้าบนเตียงกับคู่หูด้วย duracore เหนือสิ่งอื่นใด duracore ไม่ใช่ยาโป๊ที่ทำให้เกิดผลข้างเคียงมากเท่ากับยาลอยตัวอื่นๆ duracore เป็นสายผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากส่วนผสมจากธรรมชาติปลอดภัยสำหรับผู้ใช้สำหรับผลิตภัณฑ์ duracore ในการทำงานผู้เชี่ยวชาญและอาจารย์ได้ทำการค้นคว้าและเตรียมการมานานกว่า 2 ปี duracore สามารถช่วยให้ผู้ชายนำคู่นอนมาสำเร็จความใคร่เมื่อร่วมรักและกระตุ้นการแข็งตัวของเธอตั้งแต่นั้นมาผู้ชายก็สร้างไฟสำหรับการแต่งงานจำกัดข้อพิพาทที่เกิดขึ้นในชีวิตสมรสได้อย่างง่ายดาย duracore สามารถช่วยให้ผู้ชายนำคู่นอนมาสำเร็จความใคร่เมื่อร่วมรักและกระตุ้นการแข็งตัวของเธอตั้งแต่นั้นมาผู้ชายก็สร้างไฟสำหรับการแต่งงานจำกัดข้อพิพาทที่เกิดขึ้นในชีวิตสมรสได้อย่างง่ายดาย ดูผลิตภัณฑ์กายภาพบำบัดคุณภาพสูงซึ่งสะท้อนให้เห็นจากปัจจัยต่อไปนี้ประการแรก duracore ประกอบด้วยโสมออร์แกนิกถั่งเช่าและหอยนางรม 100% ดังนั้นจึงปลอดภัยอย่างยิ่งและมีผลต่อการแข็งตัวขององคชาตของผู้ชาย ประการที่ 2 duracore ให้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วมากคุณจะประหลาดใจกับผลลัพธ์ของ duracore ในเวลาเพียง 7 วัน ประการที่ 3 duracore ได้รับการอนุมัติจาก FDA ดังนั้นจึงไม่มีสารต้องห้ามในผลิตภัณฑ์นี้อย่างแน่นอน ประการที่ 4 duracore ไม่เพียงแต่สนับสนุนการรักษาความอ่อนแอทางสรีวิทยาเท่านั้น นอกจากนี้ยังรองรับการขยายขนาดองคชาตที่ใหญ่มากในเวลาเพียง 7 วันสร้างความรู้สึกมีความสุขอย่างสุดขีด duracore จะช่วยคุณทางอ้อมในการควบคุมสถานการณ์ในสมรรถภาพทางเพศของคุณโดยการกระตุ้นและจัดการกับความกังวลที่ละเอียดอ่อนเช่นความอ่อนแอ ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคืออุทิศความรักและความกระตือรือร้นของคุณให้กับเด็กน้อยเพื่อช่วยให้คนที่คุณรักมีความสุขอย่างเต็มที่ นอกชายจำเป็นต้องมีความเข้าใจอย่างชัดเจนในสิ่งต่อไปนี้ก่อนที่จะตัดสินใจใช้ผลิตภัณฑ์ duracore มีไว้สำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปเท่านั้น duracore ใช้สำหรับผู้ชายที่มีอาการอ่อนแอทางเพศเท่านั้น คุณสามารถปรึกษานักบำบัดหรือที่ปรึกษาทางเพศเพื่อขอคำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้ยาเหล่านี้ได้หากรู้สึกว่าจำเป็นไม่เกินปริมาณที่กำหนดโดยผู้ผลิตอ่านคำแนะนำอย่างละเอียดก่อนใช้งาน เก็บให้พ้นมือเด็กและเก็บในที่แห้งและเย็นห่างจากแสงแดดไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายที่ต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้กับผู้ชายของเขามีเสน่ห์เมื่อมีความรักหรือผู้หญิงที่ต้องการมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับสามีของเธอสั่งซื้อแท็บเล็ต duracore โดยคลิกปุ่มด้านล่างคำอธิบายวิดีโอนี้